ญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ คือหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าป่วยทางกายทางใจแล้วก็โรคจิตวิญญาณ ไอ้ตัวนี้หนูจะเป็นคนที่แบบว่าศึกษา คือตัดสินใจออกงานเมื่อปี 46 เมื่อรู้ว่าตัวเองมีอาการเกิดขึ้น ทางกายทางใจและโรคจิตวิญญาณ เริ่มแรกมันก็เป็นทางกายก่อนนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถชนกับ10 ล้อ เพราะว่าดื่มเหล้าเมาไปหน่อย <laughs> เพราะว่าสมัยก่อนทำงานเก็บเงินทางด่วน เราคิดว่าการทำงานหาเงิน แล้วชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือการกินและเที่ยว โดยที่แบบว่า คือไม่รู้จริงอะค่ะ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับการกินการเที่ยวมาอยู่มาวันหนึ่งมันแบบ ร่างกายไม่ได้พักผ่อน เพราะตัวเองเป็นคนที่แบบว่าโอ้โห สุดโต่งอะค่ะ คือทำงาน เป็นกะ อย่างมันจะมี3กะเนาะ ถ้ากะเช้าเนี่ยมันจะ ตี 4เข้างานละ เลิกงานบ่าย 2พอเลิกบ่าย 2เนี่ย เราจะเป็นคนที่แบบว่าหาความสุขให้กับตัวเองอะ คือยังไม่กลับบ้านไปเที่ยวกับเพื่อน เข้าผับเข้าบาร์ เราไม่หลับไม่นอนนะคะอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้ ในตอนนั้นคิดว่ามันคือความสุข แต่มาวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นเอ้ย มันไม่ใช่ความสุขนี่หว่ามันเป็นทุกข์ทุกข์ที่เราแก้ไม่ได้แล้วก็ยอมรับไม่ได้ในสิ่งนี้ แล้วทำให้เป็นทุกข์หนักกลายเป็นโรคจิตแล้วโรควิญญาณเข้ามา โอ้ยทีนี้ไปหมดเลยค่ะเสียศูนย์เลย ทำให้ แสวงหาความสุขที่แท้จริง แล้วตัวตนที่แท้จริงของเรามันหายไปไหนหมด มันเป็นอะไรเหมือนที่น้องเขาว่า พูดภาษามนุษย์อย่างนี้ไม่ได้ มันเป็นภาษาเทพเราเพิ่งมารู้ที่น้องเขานี่แหละอันนี้คือเทพ คือพูดออกมาโดยที่แบบว่า มันอะไรไม่รู้อะแล้วเราก็จะรู้ในตัวเองว่า ตัวตนที่แท้จริงของเราไปไหน เราคนเดิมไปไหนแล้วคนนี้คือใครในตัวเรา มันค้นหา แล้วก็ไปศึกษา ในวัดแต่ละที่พระแต่ละที่อีสานเหนือใต้ใครว่าดีไปหมด ไม่มีใครไปไปคนเดียวค่ะ ใจถึงเพราะตอนนั้นมีตังค์ แต่ตอนมาที่นี่ขอโทษทีนะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรหลวงพ่อบอกให้มาที่นี่ ปฏิเสธทันทีแล้วค่ะหลวงพ่อหนูไม่ไปได้ไหม หลวงพ่อก็บอกว่าทำไมอ่ะ หนูไม่มีตังค์อ่ะหนูไม่ได้ทำงานมาตั้ง10 กว่าปีละ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าลองใช้ชีวิตแบบไม่มีตังค์มั่งสิ เพราะมีตังค์มันฮึกเหิมอะค่ะ แล้วมันนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อสงบที่ว่างูโอ้โห ตอนที่เรามีเงินมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ย มันทำให้เราฮึกเหิมทำอะไรก็ได้ที่ใครไม่เคยทำแล้วทำมาหมด แล้วลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงในชีวิตของเรา โอ้โห การที่ดำรงชีวิตที่แบบสุดโต่งเนี่ยทำให้หนูรู้เลยว่า มันไม่ใช่ความจริง ที่เราจะต้องศึกษา สิ่งที่เราต้องศึกษาเราต้องมาศึกษาดูกายดูใจเนี่ย หนูก็ไปศึกษาในแต่ละที่ยุบหนอพองหนอพุทโธสัมมาอรหัง แม้แต่อนุตตรธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างหนูไปหมด แม้แต่วัดถ้ำชัยบาดาลที่น้องเขาว่าหนูก็ไป เพราะตอนนั้นหนูแสวงหาสิ่งนี้ ตั้งแต่ปี46ยันถึงทุกวันนี้แต่หนูมาจบที่หลวงพ่อเทียนทำให้หนูแจ้ง รู้แจ้งเห็นแจ้งเห็นตลอดทุกอิริยาบถที่หนูเป็นมาตั้งแต่ในอดีตจบจนในวันนี้ แล้วการที่หนูไปถ้ำชัยบาดาลหนูคิดว่าหนูจะออกได้ แต่มันออกไม่ได้พอไปเห็นเขาเห็นสภาพที่เขาออกเหมือนน้องเขาว่ามันเหมือนคนบ้า เพราะเราบ้าอยู่แล้วอ่ะ พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งว่าคนอื่นแปลเราไม่ได้ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราพูดออกไปคืออะไรพอเขาถามมาว่าเมื่อกี้พูดอะไรเราก็ไม่รู้ตัวเองว่าเราพูดอะไรอ่ะ แล้วเราก็เริ่มค้นหาข้างในจากภายในของเราเอ๊ะเราเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เราก็พูดภาษาเราเนี่ยแล้วทำไมเขาได้ยินเป็นภาษาเทพภาษาพรหมคืออะไร แล้วพอตอนไปเข้าวินาศกรรมนะ หนูไปนั่งหัวเราะเขาอ่ะ เพราะเขาบ้ายิ่งกว่าหนูอ่ะเพราะหนูนั่งมองเฉยเลยอ่ะ ตอนแรกเขาจะนั่งอย่างเงี้ยเขาให้นั่ง หนูไม่ได้ไปเข้าโรงเหมือนน้องเขาหนูเข้าไปคอร์สคนเป็นพันๆเลย เขาให้นั่งแบบถ้าใครนั่งแบบขัดสมาธิอย่างเงี้ยได้ให้ขัดสมาธิถ้าขัดสมาธิแบบสมาธิเพชรอ่ะเขาบอกว่าถ้าเพชรเนี่ยมันจะออกดี แต่หนูก็ลองนั่งมั่งนั่งขัดเพชร แล้วเขาก็ให้ทำอย่างเงี้ยหลวงพ่อ เดี๋ยวเราลองด้วยนะ เราขัดเพชรแล้วก็แบบเนี้ย เดี๋ยวก็ไอ้คนที่เขาเป็นนะคือจิตมันแบบว่าลมหายใจมันเข้าจากจมูกลงไปท้อง มีความรู้สึกว่าออกจากท้องมาทางจมูกพอจิตมันนิ่งปุ๊บเนี่ย คนที่เขามีอาการที่หลวงพ่อบอกว่า สัญชาตญาณที่มันสื่อมาจากไอ้อะไรนะสัญญาอดีต พอสัญญาอดีตขึ้นปุ๊บ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคืออะไร ตอนแรกหนูโอ้ยกูบ้าแล้วกูมาเจอคนบ้าเต็มไปหมดเลยอะ กูไม่เอาด้วยหรอกหนูก็นั่งเฉย พระอาจารย์ก็บอกว่าเอาถุงไหมเขาจะหาถุงกับแก๊บอะถุงพลาสติกอะ แล้วก็ไอ้กระดาษทิชชู่เพื่อที่จะมาให้ทุกคนเนี่ย บางคนเนี่ยจะมีน้ำมูกไหลเหมือน คุณลุงพูดอะมีน้ำมูกไหลบางคนก็ร้องกรี๊ดอย่างเงี้ยมีทั้งแม่ชีมีทั้งพระเต็มไปหมดโอ้โหบ้าไปหมดเลยแม่ชีก็บ้าค่ะหลวงพ่อ พระก็มีค่ะบ้าไปหมดเลย หนูไปนั่งหัวเราะเขาโอ๊ยกูไม่เอาด้วยหรอกแต่หนูไปแค่ครั้งเดียวหนูไม่ไปเลย เพราะว่าเห็นอาการแล้วมันบ้าน่ะเหมือนน้องเขาว่าเลื้อยเป็นงูมั่งเป็นฤาษีมั่งเป็น บางคนก็เป็นหมาเป็นวัวเป็นหมดเลยเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง หนูก็ แต่แรกใจคิดว่าอยากจะไปศึกษานะคะอยากกลับเข้าไปอีก แต่อีกใจหนึ่งมันไม่เอา มันไม่เอานี่มันตัดเลย ตั้งแต่นั้นก็ไม่ไปอีกเลยจนกระทั่งวันนี้ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ความเป็นจริงที่มันไม่จริงในโลกนี้มันยังมีอยู่อีกเลย ทำให้หนูอยากศึกษาเรื่อยมาหนูไม่ทำงานที่จะแลกกับเงินเลย
ชีคนนี้ไม่เคยไปนะ
ไม่เคยค่ะแต่หนูเคยเห็นแม่ชีบางทีร้องไห้ กรีดออกมาเขาทำหนูเขาทำหนูอะไรคือแบบว่ามันโวยวายไปหมดเลยไม่มีอาการนิ่งสงบเลย แต่เขาก็ใช้ยุบหนอพองหนอ เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้มันเหลือ เขาบอกว่าอะไรนะ พุทธัง พุทธังธัมมังสังฆังอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่า กระตุ้นอ่ะ แล้วไอ้คนที่แบบออกก็ออกโอ้ แล้วคนที่ฆ่าวัวนะคะทำให้หนูเห็นเลยเห็นชัดๆเลยอาการเขาเป็นเหมือนวัวที่โดนทุบอ่ะ แล้วคนที่ฆ่าสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่าง เลยทำให้หนูกลัวไปหมดทุกวันหนูไม่เคย แม้แต่เนื้อทุกวันนี้ยอมรับว่าเนื้อวัวหนูไม่กินเลย เพราะหนูไปเห็นอาการที่เกิดขึ้น โอ้มันน่าสงสารแล้วก็ทุเรศที่สุดเลยที่เห็นแบบนั้น
เอาสรุปได้
สรุปแล้วสิ่งนี้คือ มันไม่มีอะไรอะค่ะ มันเป็น แค่อาการกิริยาที่เกิดขึ้นกับจิต ซึ่งเราไม่ เข้าไปรับรู้กับมันแล้วไม่มีสติที่จะยั้งคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร และความเป็นจริงมันเป็นยังไง แค่นี้ละค่ะ ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะสาธุ
โอ้ยังมีอยู่เนาะ